การทำศัลยกรรมนะคะจะไม่เหมือนอย่างการซื้อของทั่วไปเนาะที่แค่เปรียบเทียบราคาเฉยๆก็ได้แล้ว โดยปกติแล้วอะค่ะคนไข้เนี่ยมักจะต้องเปรียบเทียบข้อมูลกับโรงพยาบาลหลายๆที่เยอะ แล้วก็ปรึกษากับผู้ที่มีความรู้เฉพาะด้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนที่เคยทำมาก่อนแล้ว หรือว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของศัลยกรรมโดยเฉพาะค่ะ คำถามที่มักจะถูกถามบ่อยๆนะคะ คืออยากไปทำศัลยกรรมนี้จะต้องไปกับโรงพยาบาลไหนดี คุณหมอท่านไหนที่เชี่ยวชาญในด้านนี้นะคะ ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยถ้าไปถามกับโรงพยาบาลโดยตรงเนี่ยทุกโรงพยาบาลมักจะบอกว่าตัวเองดีที่สุดเก่งที่สุดในด้านนั้นๆถูกไหมคะ Oppa Me นะคะถือเป็นแพลตฟอร์มหนึ่งเดียวนะคะที่มีโรงพยาบาลในเครือมากที่สุด นอกจากนี้ยังมีเอเจนซี่ผู้เชี่ยวชาญให้คำปรึกษาด้านศัลยกรรม ทั่วประเทศ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดมากกว่า เจ็ดร้อยห้าสิบ ท่านค่ะ และยังมี Beauty Blogger นะคะที่จะเขียนบทความเกี่ยวกับศัลยกรรม หรือรีวิวเรื่องความสวยความงามต่างๆนะคะมากกว่า หนึ่งพัน ท่านค่ะ Oppa Me นะคะเป็นสื่อกลางระหว่างโรงพยาบาลและคนไข้นะคะ ซึ่งรายได้ของเราเนี่ยไม่ได้มาจากส่วนนี้ค่ะ รายได้ของ Oppa Me นะคะมาจากพื้นที่โฆษณาบนแพลตฟอร์มค่ะ ซึ่งเรานะคะต้องการให้มีผู้ใช้งานบนแพลตฟอร์มของเรามากยิ่งขึ้น เราก็เลยมีการจัดทำโปรโมชั่นหรือว่าดีลพิเศษต่างๆขึ้นมานะคะ เพื่อให้คนไข้ได้เลือกใช้สิทธิพิเศษนี้ได้อย่างคุ้มค่าค่ะ ไม่มีเหตุผลอะไรเลยที่คนไข้จะไม่ไปกับเรานะคะ เพราะว่าค่าใช้จ่ายเนี่ยเท่ากันเลยค่ะ แต่ยังมีที่ปรึกษานะคะ คอยให้คำแนะนำตั้งแต่ก่อนผ่าตัดจนถึงหลังผ่าตัด โดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเลย นอกจากนี้นะคะ บางเดือนเนี่ยยังมีโปรโมชั่นพิเศษอื่นๆอีกค่ะ อย่างเช่นตั๋วฟรีที่พักฟรีนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยสามารถติดตามได้บนแพลตฟอร์ม Oppa Me ได้เลยค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะ คือเหตุผลว่าทำไมคนไข้ส่วนใหญ่ถึงเลือกให้ Oppa Me ดูแลค่ะ
Oppa Me พร้อมดูแลทุกความสวย